สวัสดีครับ ผมเปเป้ XDD เป้32ผมคือใคร ผมคือคนที่ใฝ่ฝันว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์มาตลอด และก็อยากเป็นเชฟผู้ประกอบอาหาร อยากมีชื่อเสียง โอเค โอเคงั้นก็เริ่มอินโทรเอ้า ทุกคน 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 ทุกคนในที่สุด
ชอบเลย
ก็แบบก็เป็นที่ทุกคนในที่สุด
แต่ที่เรามาตั้ง
ระหว่างที่ผมกำลังดู
ก็ได้ที
แฟนอาร์ตสามร้อยด้วยความรักในนี้ไอ้หรือตัวซุปตัวซุปแล้วสิ่งมันเกิดขึ้นดูดิ
เยอะเลย
รายใหญ่ของเทียน
You know what that means?
มึงต้องส่งโทรศัพท์ไปที่เทือกเขาบรรทัด
ครับ สวัสดีไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้องนี่กูจะมา react คลิปที่หน่อยซี่ส่งมานะครับ ไม่นะ ไม่ ไม่ not again สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนแล้ววันนี้เรามีคอนเทนต์ที่โคตรกากทุกคน คือเพราะว่าผมบอกว่า ผมเท่นิวเคลียร์ วันนี้ผมมาอ่านมาให้ฟังกันนะครับสวัสดีครับบอยสวัสดีครับพี่น้องผมเป็นเองนะครับ XD พี่ชายสองวันนี้อยู่กับรายการ บ้านผมไฟดับนะครับ รายการบ้านผมไฟดับ โอ้ย ครับ ตอนนี้บ้านผมไฟดับจริง แล้วก็คุยกับเพื่อนอยู่นะครับ
อุ้ย อยู่นี่
ใช้เน็ตใช้เน็ตนี่ไม่ใช่ไวไฟ
ทุกคนฮะ มาดูว่าผมมี
ไอ้นี่
เกมใหม่ซึ่งได้ขนาดไหนไปดูนะฮะ ดูนะดูนะดูนะ
อาร์ตช่วย
วันนี้ทุกคนผมนี่แล้วทุกคนวันนี้ผมจะมาพากย์ด้วยกันทุกคน Undertale Undertale มีไลครั้งแรกเลยเนี่ยนี่คือครั้งแรกทุกคนครั้งแรกที่ผมกำลังพากย์ Undertale Rewrite ซึ่งถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ติไว้ด้วยนะเพราะว่าผมไม่รู้จัก Undertale แล้วก็ครั้งแรกนะครับที่ผมพากย์ผม Undertale อะไรแม่
Hey, nana, hey, nana, uh oh.